สวัสดีค่ะคุณลูกค้า แปลงนี้เป็นแปลงงามๆที่โดดเด่นมากค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่4นะคะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 549 ตารางวานะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงถุงเงินเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้วยลักษณะของแปลงก็คือฮวงจุ้ยถุงเงินค่ะฮวงจุ้ยโดดเด่นมาก ด้านหน้าแคบด้านหลังกว้างเป็นรูปทรงถุงเงิน ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแปลงที่ดินที่เก็บทรัพย์ค่ะเป็นถุงเงินถุงทอง แปลงนี้อยู่ในหมู่บ้านวิจิตราธานีช่วงกม.ที่ 36 เส้นบางนาตราด อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ พื้นที่ของ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ว่าถือว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆนะคะเพราะว่า ขับรถจากเส้นสุวรรณภูมิมาถึงที่นี่ก็ประมาณ 10 นาทีถึงเลยค่ะนะคะเป็นแปลงงามๆขนาด 549 ตารางวา แล้วราคาที่เราขายถือว่าถูกมากค่ะ ราคาที่เราขายอยู่ที่ 18,000 บาทต่อตารางวา เป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงถุงเงินถุงทองนะคะ ขนาด 549 ตารางวานะคะ แปลงที่ดินเป็นรูปถุงเงินค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้ค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ